สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชม Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็น 4 ประตู ยกสูงโรงงาน Highlander เป็นแบรนด์ Isuzu นะครับ D-Max เครื่อง 1.9 ลิตรนะครับ เป็นตัว DDI Highlander นะครับ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา เกียร์ 6 สปีดแล้วนะครับ คันนี้ปี 2017 4 ประตูสีดำนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของนะครับ ดูแลรถได้ดีมาก มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถเจ้าของคนเดียวครอบครองนะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นครับคันนี้นะครับ รถสวยๆมีเข้ามาอีกแล้วคันนี้เลขไมล์หลักหมื่น ท่านใดที่กำลังตามหาอยู่ เห็นสีสันรอบคันนะครับ รถได้สีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ คนที่ใช้เนี่ยเขาแต่งออปชั่นมีการเสริมออปชั่นมากเข้ามานะครับ ให้มันมีแบบว่าลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของ การเดินทางนะครับ ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ มีแต่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับ วันนี้นะครับท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นี่คือ Isuzu D-Max เครื่อง 1.9 DDI เป็นตัว Highlander ปี 2017 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 59,000 โล เลขไมล์อยู่ที่ 59,000 โล ราคาค่าตัวคันนี้ 488,000 บาทนะครับ ราคา 488,000 บาท ราคาเปิดชัดเจนเลยนะครับ นี่ 488,000 บาท เป็น Isuzu ปี 17 นะครับ นะครับ ก็รอบคันรถสภาพสวยลูกค้าจอดในร่มตลอด ลูกค้าจอดในร่มตลอดไม่จอดตากแดดเลยแล้วใช้งานน้อยมาก เป็นคนดูแลรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของบริเวณชายหน้าทราบราคากันแล้วนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าสเกิร์ตมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น Isuzu ตัวแรกนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นปี 2017 แต่ในเรื่องของออปชั่น มันได้เป็นตัวท็อปนั่นคือไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วแล้ว เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วเป็น LED แล้วนะครับ ไม่ใช่ LED แสงสีเหลืองนะครับ LED แสงสีขาวนะครับ ไม่ใช่ไฟซีนอนลูกแก้วที่ว่า ยิงแสงสีเหลืองออกมานะครับ อันนั้นคือตัวท็อปปี 2017 แต่ปี 2017 ตัวนี้เขาแปลงโฉม โคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED แสงสีขาว เพราะฉะนั้นเวลาเดินทาง มีความชัดเจนมากกว่าไฟที่เป็นซีนอนแสงสีเหลืองนะครับ มีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ความคมก็เหมือนกันต่างกันแค่นิดเดียว LED จะมีความคมมากกว่า แต่ตัวนี้ก็จะ มีความคมแล้วก็ชัดเจนนะครับ ในความที่ว่าเป็น LED นะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight ตรงนี้ให้นะครับ มีไฟตัดหมอกตรงนี้ให้นะครับนี่นะครับไฟตัดหมอกจะเป็นแสงสีเหลืองนะครับ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ให้มีความเป็นตัวล่าสุดนะครับ ในส่วนของตรงแม็กและตรงยางนะครับแม็กเนี่ยตัวนี้จะเป็นแม็ก Isuzu เดิมโรงงานแต่จะเป็นในโฉมปี 2020 นะครับ แม็กปี 2020 นะครับ ไม่ใช่แม็กตัวเดิมนะครับ เป็นแม็กปี 2020 นะครับ ในส่วนของตรงตัวยาง ตัวนี้เป็นยาง all terrain เป็นยาง TA นะครับ เป็นยาง TA จะเป็นยางออฟโรดนะครับ ดอกสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ดอกสวยๆแบบนี้เลย นะครับ หากถ้าไม่ชอบท่านไม่ชอบนะครับ ผมเปลี่ยนยางเป็นยางตัวเดิมให้ แล้วเป็นยางปีใหม่ด้วย ผมเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ด้วยซื้อยางใหม่ให้เลย แต่เป็นยาง HT ขับถนนทั่วไป แต่ด้วยความว่าร้านเราชอบในเรื่องของความลุย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวเก่าหรือตัวใหม่ ยางต้องเป็นแบบนี้ลายออฟโรดเหมือนกันนะครับ ทุกคนได้ยางเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นยางเรียบๆธรรมดาก็ได้ เป็นยาง HT ปกตินะครับ แต่ตัวนี้ก็ จะมีเป็นแบบว่าออกแนวลุยนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นปี 24 นะครับ ยางใหม่ 4 เส้นปี 24 นะครับ แล้วก็ยางตัวนี้นะครับ มีเส้นเดียวเส้นนี้เนี่ย ปี 25 มีเส้นเดียวเส้นนี้ปี 25 นะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ อันนี้ปี 25 มีเส้นเดียวปี 25 นะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น ปี 24 นะครับ มี 3 เส้นปี 24 นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สัปดาห์ที่ 40 ปี 24 ก็คาบเกี่ยวกับปี 25 ครับ เพราะว่า ปีหนึ่งมี50 กว่า ประมาณ 50 กว่าสัปดาห์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยางก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ห่างกันแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณ2-3 เดือนนะครับ นี่ นะครับ ด้านท้ายเป็นแบบนี้ เวลาเราเข้ากล้องหลังก็จะมี ตรงนี้ให้ ตรงนี้จะเป็นกล้อง นะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับหน้าจอกลางที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ด้านท้ายแบบนี้เลย ทรงสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ มาเปิดท้ายดูกัน ตรงนี้จะเห็นเป็นที่ติดตัว ค่าพี่ว่าตีนตุ๊กแกครับที่มาแปะตรงนี้ขอบข้างอะครับ เพื่อที่เวลาบรรทุกของไม่ต้องตากแดดเปียกฝนนะครับ แต่อันนี้คือพับเก็บให้ดูก่อนว่านะครับนี่ผ้ายางมันนะครับผ้าใบที่จะพับปิดราบ ยาวไปทั้งคุมทั้งกระบะเลยนะครับ แต่ก็ ถ้าไม่ใช้ก็เอาออกได้นะครับ แล้วก็ เจาะเนี่ยเขาใช้น็อตนะครับ หรือไม่ก็ใช้กาวนี่แหละนะครับ เจาะเข้าไปเฉพาะตรงแม็กไลเนอร์แต่ตัวสีรถตัวเดิมเนี่ยไม่มีการ ได้รับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีการเอาน็อตไปเจาะตรงตัวถังรถเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะโดนไม่โดนแน่นอนนะครับเป็นการติดกาวไม่ก็เจาะ ตะปูดอกเล็กๆเสียบให้มันพอประกบได้กับตรงแม็กไลเนอร์ที่เป็นพลาสติกนะครับ แม็กไลเนอร์แบบนี้เลยมีการใช้งานน้อยมากๆนะครับ นี่ครับ แทบไม่บรรทุกเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนี่คือความเดิมตัวรถ นะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับตะเข็บโครงสร้างบอดี้เดิมหมดน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับรถสภาพเดิมคนเดียวครอบครองนะครับ นี่ครับ ตะเข็บชายเดิมหมดครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับความเดิมตัวรถนะครับ ด้านท้ายเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับยางอะไหล่เดิมจากโรงงานเฟืองท้ายของเดิมเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับช่วงล่างเดิม โช้คเป็นโช้คเดิมของ Isuzu ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม นะครับโช้คเป็นโช้คเดิมของ Isuzu นะครับ นี่ครับเฟืองท้ายเดิมนะครับแหนบเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกตามซุ้มเขาก็มีการปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้สนิมอะไรพวกนี้มันเกิดนะครับก็จะปิดซุ้มให้ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับบันไดข้างสำหรับตัวสูงให้ครบเลยนะครับมีให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในกันบอกเลยว่าภายในสวยมากนะครับ นี่ กุญแจเป็นแบบนี้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ นะครับ ได้มา2ชุดแล้วก็กุญแจพวกล็อกเบรกล็อกคลัตช์ก็อยู่นี่นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับความสูงต่ำของตัวไฟหน้ารถนะครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ นี่ คันนี้ครับเลขไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ที่ผสมดิจิตอลตรงกลางก็จะมีเกณฑ์บอกน้ำมันแล้วก็ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 59,000 โลนะครับ ตามคอนโซลสวยไม่มีแตกหักชำรุดร้าวใดๆแล้วก็ได้แอร์แบ็กในเรื่องของความปลอดภัยให้ได้แอร์แบ็กในเรื่องของความปลอดภัยให้ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยพวกเก๊ะอะไรพวกนี้ก็สวยงามอันนี้เป็นตัว ที่เขาแต่ง คันเร่งไฟฟ้าซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการตอบสนองที่เร็วมากขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้นะครับตามความชอบของเราเลยหน้าจอทัชสกรีนสามารถเล่น YouTube ได้เล่นเหมือนเป็น iPad เครื่องหนึ่งเลยปรับแอร์อะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้นะครับปรับความแรงปรับอุณหภูมิปรับทิศทางลมนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับก็รถดูดีสะอาดสะอ้านเลยนะครับ นี่พวงมาลัยก็มี multifunction ให้นะครับส่วนระบบ cruise control ตัวนี้เป็นการแต่งเสริมขึ้นมานะครับใช้งานไม่ได้เป็นการแต่งเสริมขึ้นมาเป็นแบบเพิ่ม ให้มันเท่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นไม่มีชี้แจงด้วยนะครับแต่อันอื่นก็ใช้งานได้ปกติพวก multifunction เนี่ยใช้งานได้ปกติเปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างของเบาะตัวรถกันนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับนะครับประตูสภาพสวยเดี๋ยวดูโดยรวมกันครับนี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันแล้วเบาะสวยมากนี่คือรถเลขไมล์ 59,000 โลสภาพต้องสวยแบบนี้การใช้งานต้องน้อยแบบนี้นะครับดูครับ สวยมากนะครับ นะครับ พวกติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับอยู่ครบน็อตไม่มีการขยับงัดแงะเลยหัวน็อตเดิมนะครับ นี่ นะครับ เดิมหมดครับรถติดฟิล์มให้เรียบร้อยภาษี69นะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยภาษี69นะครับ นี่ครับเบาะสวย เบาะสวยทุกตัวแน่นอนนะครับทุกตัวเบาะสวยสภาพตึงๆนะครับเหมือนจอด ในร่มแล้วก็เหมือนหุ้มกากเพชรเลยอะนะครับ นี่ครับเพดานบนสวยครับนี่คือรถไมล์น้อยจริงนะครับเจ้าของคนเดียวครอบครองคันนี้เป็นรถตีเทิร์น เขาซื้อ Fortuner ไมล์ 30,000 ไปนะครับเปิดฝาโปรงหน้าแล้วมาดูห้องเครื่องแล้วดูห้องเครื่องว่าสดขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ภาษี69ภาษีทำให้แล้วนะครับ ต่อให้เรียบร้อยมาจากเจ้าของคนก่อนแล้วนะครับ โอ้โห สักครู่นะครับ เปิดฝากระโปรงยากครับ นะครับ มันร้อนครับไม่ใช่อะไรครับอีกมือนึงถือกล้องครับ นะครับเดี๋ยวมาดูบริเวณภายในห้องเครื่องตัวรถกัน นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 1.9 ลิตรครับเป็นดีเซลขับเคลื่อน2ล้อนะครับเดี๋ยวมาดูความเดิมแต่ละจุดกันเดี๋ยวมาดูที่ฝากระโปรงกันก่อนนะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศ เห็นชัดเจน หัวน็อต ไม่มีการขยับงัดแงะน็อตเดิม ตะเข็บซุ้มเส้นสายเดิมหมดนะครับ ตะเข็บซุ้มเส้นสายเดิมหมดนะครับ นะครับ นะครับเม็ดอาร์เห็นชัดเจนตามขอบคานเนี่ยเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีการขยับงัดแงะน็อตไม่มีการขยับงัดแงะ นะครับเดิมทั้งหมดนะครับ นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูตามคานช้าๆนิดนึงนะครับเพจตัวรถนะครับนี่ครับ เพจตัวรถต้องเป็นแบบนี้แบนเรียบกับตัวคานแล้วก็ไม่งอไม่ยับไม่มีการงัดแงะใดๆแล้วก็จะมีหมุดดำแล้วก็รอยชอล์กสีชมพูขีดไว้แบบนี้นี่คือเพจเดิมเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ขอบคานเดิมหมดครับ นะครับ5 นาทีพี่แป๊บนึงครับ นี่ครับ นี่ครับดูตามห้องเครื่องครับ เครื่องเดิมพอดีมี พี่เขามาตรวจสภาพตัวรถนะครับก็ตรวจเช็คคันนี้ก็จะเช็คเหมือนกันตรวจว่าเครื่องยนต์ตรวจว่าตัวสีรถมันสวยจริงไหมได้คะแนนกี่ดาวนะครับแต่น่าจะไม่ทันเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาวัน2วันเพราะว่าผมจะลงคลิปวันนี้แล้วนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า รถผมสภาพสวยจริงคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้แล้วจากยอดจัดนะสมมุติว่ายอดจัดคนปกติที่ไม่เคยผ่อนอะไรเลยมาออกรถเนี่ยจากยอดจัดได้ 400,000 ผมเพิ่มให้อีกเป็น 450,000 ได้เพิ่มมาอีก 50,000 แต่รถคุณต้องสวยจริงสีต้องนอกต้องสวยภายในต้องสวยเครื่องต้องดี เขาดันยอดจัดให้นะครับอันนี้พี่เขาขี่รถมาแล้วเขาขี่วีโก้มาเป็นพนักงานบริษัทที่จะมาตรวจรถว่ารถเครื่อง ตัวถังรถสภาพเป็นอย่างไรเขาจะเอาเครื่องมาสแกนอะไรให้หมดเลยเพราะฉะนั้น ท่านได้รับการรับรองจากบริษัท นะครับ นี่นะครับ นี่ ภายใน เครื่องยนต์นะครับจุดต่างๆที่ผมจะถ่ายให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนไม่มีคราบซึมเยิ้มนะครับเทอร์โบสภาพสวยนะครับ นี่ครับพวกท่อแคทท่อพักพวกนี้ของเดิมหมดเลยนะครับเทอร์โบก็เป็นเทอร์โบเดิมนะครับคือเครื่องจะเป็นเครื่องเดิมๆลูกค้าเขาไม่แต่งเลยนะครับขอให้เน้นเครื่องเดิมนะครับ รถคันนี้ได้ความสดมากนี่ยังไม่ล้างนะครับ ผมล้างสีแค่ภายนอกแต่ภายในยังมีฝุ่นเกาะแต่นั่นคือความเดิมที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ครับฝุ่นเต็มเลย แต่ นี่คือความสดของเครื่องยนต์ที่ว่าฝุ่นเกาะแล้วยังมีความสดใสนะครับ เหมือน ผู้หญิงที่สวยแต่มีเหงื่อออกนะครับก็จะผู้ชายก็จะดูออกใช่ไหมครับก็ดูลักษณะเดียวกันผู้หญิงที่จะดูผู้ชายผู้ชายที่แต่งหน้ากับผู้ชายที่หน้าสดแล้วมีความเป็นธรรมชาติเราก็จะดูออกรถก็เหมือนกันนะครับที่ผมถ่ายให้ดูหลายๆจุดเพื่ออยากให้เห็นองค์ประกอบว่าโครงสร้างบอดี้เดิมนะมีความสวยงามนะทั้งภายในและภายนอกตัวรถที่ท่านเห็นในวันนี้ก็อยากให้รับชมแบบ เยอะมากที่สุดและหลายมุมมองมากที่สุดหากตรงจุดไหนที่ถ่ายไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ สวยทุกจุดครับ นี่ครับ นี่ครับ เบาะสวยหมดเลยครับ สภาพตึงๆครับ นี่ครับผมซื้อมาผมแทบไม่ทำอะไรเลยผมมีแค่เปลี่ยนแม็กกับเปลี่ยนยางนะครับเพราะว่าแม็กยางเนี่ย ยางมาปี22มาจากลูกค้าผมเปลี่ยนยางใหม่ให้เป็นปี24นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับ ดูดิสวยมากเบาะสวยมาก นะครับไม่ใช่แค่ผมพูดแล้วว่ามัน อยากจะขายแต่อยากให้ดูเนื้อผ้าที่ผมพูดว่า มันสวยจริงหรือเปล่า นะครับมันสวยจริงหรือเปล่านะครับอยากให้ดูวิดีโอในการตัดสินใจด้วยนะครับอ่ะมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงรถยนต์กันนะครับตอนสตาร์ทว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้า มีเขาเรียกอะไรบันทึก มีกล้องบันทึกหน้าและหลังให้ด้วยมีกล้องบันทึกหน้าและหลังให้ด้วยเห็นไหมครับนะครับมีบันทึกหน้าฝากระโปรงมีบันทึกด้านท้ายนะครับแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะ ก็จะมีกล้องขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีขึ้นให้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีบันทึกวิดีโอทั้งหน้าและหลังให้ด้วยดีมากๆมีเวลาบอกให้ด้วยนะครับกระจกตัดแสงออโต้นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน รถสตาร์ทแล้วนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ เครื่องเดินเรียบดังปกติเลย นี่คือเครื่อง 1.9 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ในตัวรถคันนี้สามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมไลออนต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ใครสนใจนะครับอยากได้รถคันนี้โทรมาได้เลยนะครับอยากจะจองเป็นเจ้าของอยากสนใจที่จะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดได้ทั้ง2รูปแบบนะครับแล้วซื้อรถกับผมไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะครับนอกเสียจากว่าจะต้องใช้แค่เงินดาวน์นะครับบางคนให้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับก็ ลองทักเข้ามากันได้นะครับสอบถามยอดกันได้นะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนนะครับจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยในการหารถสวยๆเข้ามาทุกๆวันให้รับชมแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่ทักป้ายทะเบียนมาได้เลยกาญจนบุรี นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ